ถามความคิดเห็นพี่มาร์คกรณีที่รัฐบาลรักษาการเนี่ยค่ะมีการมีการแก้ไขระเบียบการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุจากถ้วนหน้าเป็นต้องพิสูจน์ความจน ตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือโดยหลักการนะมันก็ มันก็เป็นความเป็นความคิดที่ดีนะ นะไม่ใช่ว่า มันจะไม่ดีหรอก เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะแยะขนาดนั้น นะตอนนี้คน ชราบ้านเราเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณสิบสองล้านคนนะที่อายุ หกสิบขึ้นไปเนี่ย ดังนั้น แต่ละปีมันจึงเป็นภาระที่มากมายมหาศาล แล้วสังคมไทยอ่ะ มันก็เข้าสู่สังคมสูงอายุ นะครับซึ่ง ปริมาณผู้สูงอายุเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกปี ในขณะที่ปริมาณแรงงาน